MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะนะฮะ วันนี้ผม เอาบทความมาจากผู้เขียนชื่อ Karen Nimmo นะครับ เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องว่าจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งขึ้นเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วกันแบบฝึกหัดของการทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นนะครับ บทความนี้ชื่อว่า To become mentally stronger do these five things นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า learn to live in the gray zone นะฮะ the gray zone เนี่ยคือ มันเป็นพื้นที่ที่มีความไม่แน่นอนสูง นะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวก็ตามนะครับพื้นที่ที่มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าผลของมันที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยทำมันมาก่อนนะครับคนจำนวนมากเนี่ยไม่อยากอยู่ใน gray zone นะฮะ คือคนส่วนใหญ่รู้แหละว่าทำแบบนี้แล้วฉันฉันชอบทำแบบนี้ฉันไม่ชอบนั่นคือ black กับ white zone เนาะคือ black zone ก็คือฉันไม่อยากไป white zone ก็คือฉัน ฉันชอบนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามเลือกอยู่ใน white zone ตลอดเวลาแต่ว่า gray zone เนี่ยมันเป็นตรงกลางๆนะฮะ มันเป็นโซนที่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าดีไม่ดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกที่จะ ไม่ไปนะฮะ คีย์อันหนึ่งของคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยคือคนที่สามารถเดินเข้าไปใน gray zone ได้อยู่บ่อยๆนอกจากจิตใจเข้มแข็งแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะ มีโอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเดินเข้าใน gray zone เนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับมันจะมันจะรู้สึกอึดอัด ความสามารถในการทนต่อความรู้สึกอึดอัดนี่แหละคือความสามารถที่สำคัญมากนะฮะเราจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งขึ้นนะครับเช่นบางคนแบบเพื่อนชวนเอ่อออกไปลองเล่นกีฬาใหม่ๆก็ไม่เคยไปเลยเพราะว่ารู้สึก ไม่อ่ะฉันเล่นของฉันที่ฉันเล่นอยู่ทุกวันนี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยฉันก็จะเล่นโยคะของฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าคนเล่นโยคะนะหมายถึงว่ายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ วิธีการฝึกทำยังไง นะฮะ เขาบอกว่าให้เผื่อเวลาในชีวิตของคุณเนี่ย สำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วปล่อยมันเกิดขึ้นนะฮะ บางทีคุณอาจจะอยากลองทำอะไรบางอย่างใหม่ๆแล้วก็ปล่อยให้ลองทำมันดูซะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันคุณทำรู้สึกมันเครียดมากก็ลดเวลาทำลงให้มันคุณให้ให้เอาอยู่ในเวลาที่คุณพอจะทำไหว นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อมีโอกาสให้ตอบตกลงกับคำเชิญที่แบบเขาใช้ว่า spontaneous ก็คืออยู่ดีก็มีคนเชิญมาทันทีแบบกระทันหันอย่างเงี้ยบ้างนะครับ หรือว่านึกอยากทำอะไรบางทีลงมือทำเลยนะครับบางทีเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ย moment แบบนี้เนี่ยเป็น moment ที่ดีที่สุดนะเขาบอกว่า some of life's best moments happen that way นะ spontaneous นะครับคืออยู่ดีก็มันก็เกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สองครับ be your own measuring stick นะฮะ คืออันเนี้ย คือเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะครับเราใช้มาตรฐานของเรา นะฮะ อย่าใช้มาตรฐานของคนอื่นเราไม่ได้แข่ง กีฬาแบบ เราไม่ได้เป็นนักเทนนิสมืออาชีพที่ต้องดูอันดับ ranking ของโลกนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยมันมีคนเก่งและดีกว่าเราเสมอ แต่ว่า ถ้าเราไม่ฝึก ใช้มาตรฐานของตัวเองในการวัดเนี่ยนะครับ เราจะกลายเป็นคนที่ insecure คือเราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาเพราะรู้สึกว่าเราไม่เก่งสักทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกตัวเองก็คือว่า ทุกๆสัปดาห์นะฮะอันนี้สมุดจดก็ใช้เป็นประโยชน์ก็เรื่องนี้แหละนะฮะเอาทุกๆสัปดาห์เนี่ยดูว่า progress ของเราเป็นยังไง progress ของเรานะครับไม่ต้องดูคนอื่นนะฮะ คุณทำอะไรบ้างคุณเรียนรู้อะไรบ้างคุณทำอะไรสำเร็จบ้างนะครับ แล้วก็ให้รางวัลกับตัวเองกับสิ่งที่เราทำมี progress นะฮะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกอยากจะเอาชีวิตตัวเองไปเทียบกับชีวิตคนอื่นบนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเอามือถือไปเก็บซะนะเขาแนะนำอย่างนี้เลยนะผมชอบมากนะครับ ข้อที่สามก็คือ stop attaching to outcomes นะฮะ จริงอยู่ชีวิตของเราต้องโฟกัส outcome นะฮะเราต้องเราต้องคือทำอะไรแล้วมันต้องดูผลลัพธ์นะฮะแล้วก็ต้องมี goal ถูกต้องนะครับแต่เมื่อคุณเซตมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะนะครับสิ่งที่คุณต้องโฟกัสตอนนี้คือ process อ่านะฮะ คือ goal มีนะครับดีมากนะครับแต่ว่าคุณโฟกัสกับ goal ปลายทางเนี่ยโดยไม่โฟกัสกับ process เนี่ยมันจะไม่ ไม่สำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือ process แล้วก็ทำ process ให้มันเกิดขึ้นดีที่สุดยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าจะเขียนหนังสือให้เสร็จปีนี้นะฮะ ก็ตั้ง goal ไว้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย process ของคุณก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้มีช่วงสมาธิที่เราเรียกว่า flow state เนี่ยเกิดขึ้นให้ได้วันละสองชั่วโมงเพื่อให้มันมีหนังสือออกมาเดี๋ยวคือไม่ต้องไปสนใจมากหรอกว่าหนังสือมันจะมันจะเสร็จหรือไม่เสร็จถ้าคุณทำได้ตาม process แบบนี้เดี๋ยวมันเสร็จแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาฝึก นะเวลาฝึกเรื่องนี้เนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำนะโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำมีรูทีนมีวินัยทำทุกอย่างค่อยๆทำทีละหนึ่งอย่าง นะครับแล้วนานๆทีเหลือบไปดูเป้าหมายบ้างก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องโฟกัสกับ process นะไม่งั้นไม่สำเร็จแน่นอนนะฮะ ข้อที่สี่ bank your mental wins นะครับ เรามักจะให้ราคากับสิ่งที่เราทำผิดพลาดเยอะกว่าสิ่งที่เราทำถูกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับ แล้วก็เราจะรู้สึกเจ็บปวดเวลาเราเสียของอะไรไปมากกว่าเราได้ของมานะฮะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เหมือนกันเราเราจะเขาเขาบอกว่าเราจะเจ็บปวดกับความสูญเสียสมมุติว่าเทียบเป็นสเกลได้สมมติเป็นเงินนะ ได้เงินหนึ่งล้านเสียเงินหนึ่งล้านเนี่ยเสียเงินหนึ่งล้านเจ็บปวดมากกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกให้เราเป็นคนเข้มแข็ง และไม่เจ็บปวดกับเรื่องเหล่านี้หรือไม่เจ็บปวดโอเวอร์จนเกินสเกลเกินไปเนี่ย ก็คือการบันทึกครับ นะการบันทึกว่าเราเนี่ยมีชัยชนะอะไรบ้างนะครับบันทึกนี่อาจจะไม่ต้องจดก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องมีกระบวนการที่ใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปในหัวของคุณว่าเฮ้ยเรามี win นะทุกสัปดาห์ นะฮะเรามี win อะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณรู้สึกยังไงความรู้สึกนี้นะครับอย่าอย่าอย่าทำลายความรู้สึกดีๆที่เป็นชัยชนะของตัวเองลงไป นะครับ ข้อที่ห้า sit still with distress นะนี่ผมก็ชอบมากเลยนะฮะ คือเราเนี่ยเวลาเรามีความรู้สึกอึดอัด รู้สึกเครียดเนี่ยเราจะพยายาม react กับมันทันที เราจะรู้สึกว่าเครียดจังเลยทำไมโลกนี้มันถึงไม่น่าอยู่ขนาดนี้เนั่นนะฮะเขาบอกว่าหยุดก่อน ให้นั่งเฉยๆแล้วไอ้ความรู้สึกลบทั้งหมดเนี่ย ให้ลองนั่งอยู่กับมันอยู่กับมันเลยนะฮะ รับรู้รู้สึกมันตั้งชื่อมันก็ได้ นะฮะตั้งชื่อมันก็ได้ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหน แล้วก็ให้มันผ่านร่างกายคุณไป feelings พวกนี้ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ทำร้ายคุณนะฮะถ้าเกิดคุณรู้เห็นมัน แล้วคุณปล่อยให้มันผ่านไป การทำแบบนี้ได้นะโอ้โหคนที่ฝึกแบบนี้ได้เนี่ยนะครับจะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขมากนะอันนี้จริงๆก็เป็นหลักการในการเข้าใจและมองเห็นอารมณ์และความรู้สึกต่างๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องฝึกนะครับผมทบทวนให้อีกครั้งนึงมีห้าอันนะข้อที่หนึ่ง learn to live in the gray zone ข้อที่สอง be your own measuring stick นะครับข้อที่สาม stop attaching to outcomes ข้อที่สี่ bank your mental wins และข้อที่ห้า sit still with distress นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับสวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Presented by.
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู